อัตตานุทิฏฐิสูตร ว่าด้วย การละอัตตานุทิฐิ ครั้งนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่ง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ อภิวาทแล้ว นั่ง ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูกราภิกษุ บุคคลรู้เห็นจักษุแล โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นรูปโดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นจักษุวิญญาณ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นจักษุสัมผัส โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นแม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ บุคคลรู้เห็นหู โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นเสียง โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นโสตวิญญาณ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นโสตสัมผัส โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นแม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ บุคคลรู้เห็นจมูกโดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นกลิ่น โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นฆานวิญญาณ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นฆานสัมผัส โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นแม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ บุคคลรู้เห็นลิ้น โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นรส โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นชิวหาวิญญาณ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นชิวหาสัมผัส โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นแม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ บุคคลรู้เห็นกาย โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นโผฏฐัพพะ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นกายวิญญาณ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นกายสัมผัส โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นแม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ บุคคลรู้เห็นใจ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นธรรมารมณ์ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นมโนวิญญาณ โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นมโนสัมผัส โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ รู้เห็นแม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นอนัตตา จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้ ดูกราภิกษุ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้แล จึงจะละอัตตานุทิฏฐิได้
จบ อัตตานุทิฏฐิสูตร